สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้ Ai ในการเขียนบทความใน Canva ให้ได้แบบนี้ หรือการทำ Presentation ให้ได้แบบนี้ ในส่วนของวิธีการทำนั้นจะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสมัครสมาชิกของ Canva ให้เรียบร้อยนะครับ โดยวันนี้หัวข้อที่ผมจะมาพูดก็คือ เอส ดี จี เอส หรือ Sustainable Development Goal หรือก็คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมีทั้งหมด สิบเจ็ด ด้าน โดยแต่ละด้านครอบคลุมถึงการพัฒนาที่ช่วยสร้างความยั่งยืนในระดับโลกนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ Document นะครับ เพื่อที่จะได้เอ่อเขียนบทความที่เราต้องการ จากนั้นสังเกตดีๆมันจะมีคำว่า Magic Write ในส่วนของ Magic Write ตรงนี้ก็คือ เราจะสามารถเขียนในส่วนของ Command Prompt หรือคำสั่งที่เราเนี่ยต้องการได้ว่าเราจะให้ Ai เขียนอะไรไป ซึ่งหัวข้อที่ผมเอาก็คือ พลังงานสะอาดที่เข้าถึงได้ Affordable and Clean Energy หัวข้อย่อยของผมก็คือการลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิลส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วนะครับเนี่ยมันก็ให้เรารอสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะทำการประมวลผลในสิ่งที่เราเอ่อต้องการที่เราต้องการออกมานะครับ ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียว เรียกได้ว่าสะดวกสบายไวขึ้นเยอะเลย ประหยัดเวลาไปได้มาก หลังจากที่ Ai เนี่ยประมวลผลเสร็จแล้วให้เรากด Enter อีกหนึ่งครั้ง และนี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เราได้มานะครับ อ่า เรียกได้ว่าแบบว่ารวดเร็วทันใจ ทีนี้ใครก็จะสามารถตกแต่งเพิ่มหรือจะเอ่อใช้อะไรกันก็ตามสะดวกได้เลยนะครับผม เรียกได้ว่าทำให้เราทำงานเสร็จได้ไวขึ้นจริงๆสำหรับ Ai ในส่วนของตรงนี้ โอเค ในส่วนต่อไปนั้นเราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนจากตัวบทความ Document ตรงนี้แปลงเป็นในส่วนของการทำ Presentation เนี่ยทำยังไง ให้เราไปที่เนี่ยครับคำว่า Magic Switch แล้วมันจะมีคำว่าแปลงเป็น Presentation จากนั้นก็ให้เรากดเลือกเริ่มงานทำงาน ทีนี้มันก็จะให้เราเลือกมาหลายแบบว่าเออ Ai ก็จะคิดมาว่าเราอยากจะได้แบบไหนมาเบื้องต้น ทีนี้ผมก็อ่าเจออันนี้ ผมคิดว่าเออมันดูสวยดี คิดว่าน่าจะเอาไปแต่งเพิ่มได้ก็เลยเลือกอันนี้ผมกดเลือกเลย ทีนี้ก็จะรอสักแป๊บหนึ่งอ่า ทีนี้เราก็จะทำแล้วในส่วนของ Presentation ก็คือมันจะทำการจัดหน้ากระดาษจัดอะไรมาให้ทุกอย่างเลย เลยนี้อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะตกแต่งยังไง เรียกได้ว่าแบบสะดวกขึ้นอีกอะแบบว่ามันทำให้เราแบบว่าร่นระยะเวลาไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้อ่ามาในส่วนของตรงนี้ผมอยากจะได้รูป เพราะว่าเอ่อมันเนี่ยมันเหมาะกับการใส่รูป ทีนี้ก็ไปคำว่าเมเอ่อคำว่า Magic Media ตัวนี้ก็จะเราสามารถเนี่ยสร้างรูปได้ ทีนี้เราอยากได้อะไรเราก็พิมพ์ไปเลย ผมอยากได้พลังงานแสงอาทิตย์ผมก็พิมพ์ไป รอสักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้อาจจะใช้เวลานานค่อนข้างที่จะนานเพื่อที่แบบมันจะประมวลผลภาพออกมา ต้องใช้เวลาในการเจนภาพนะครับ เอาว่างั้นเดี๋ยวผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน เออ แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเหมือนกันก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Layout อันนี้ถ้าเกิดเราเลือกหน้ากระดาษอะเนี่ยแบบ เลือกหน้ากระดาษมาสักหน้าหนึ่งแล้วเรากดคำว่า Layout เนี่ย ไอตัว เอ ไอ เนี่ยมันก็จะทำการประมวลผลว่าเออเราอาจจะจะได้แบบไหน อันนี้คือแบบแบบว่าเป็นข้อดีมากๆเลยที่แบบบางทีเราขี้เกียจจัดลงจัดรูปอะไรอย่างเงี้ย เอ ไอ มันก็จะแบบว่าเออประมวลผลคร่าวๆมาให้ว่า เออเราอยากเนี่ยอยากจะได้แบบไหนมา ส่วนที่เหลือเราก็ไปตกแต่งเอง อันนี้ผมก็เนี่ยเลือกแบบนี้มาก็ ที่เหลือผมก็เดี๋ยวตกแต่งอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยก็แล้วกัน โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะตัว Canva เนี่ยมันยังมีเอ่อ เอ ไอ ตัวอื่นเนี่ยให้เราแบบได้มาลองได้มาเล่นกันอีกค่อนข้างหลายตัวอยู่นะ ก็อยากให้ทุกคนเอ่อลองมาใช้กันดู เรียกได้ว่ามันประหยัดเวลาให้เราจริงๆ อย่างผมทำเนี่ยไม่ถึงแบบสิบนาทีเลยมั้ง ก็เอาว่าก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อยากให้ไปลองใช้กัน ลองใช้กันเยอะครับ